วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วย คู่กรณีของผมนะครับ เมื่อวานนี้เอาหมายศาลที่ผมฟ้องหมิ่นประมาทไปสิบเอ็ดกรรมเนี่ย เอามาพูด นะครับคู่กรณีผมผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะ คู่กรณีผมที่ว่าอ่าวิพากษ์วิจารณ์ผมเป็นทนายโจรอุ้มโจรไม่มีจรรยาบรรณ ตบทรัพย์นะอัดถั่วดำแล้วก็อะไร อ่าตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้ล้มเจ้าอะไรต่างๆที่ด่าผมเยอะแยะ ผมหยิกหน้าก็คอสั้นอะไรต่างเนี่ยมันเยอะแยะด่าผมเยอะแยะเนี่ย อุ้มโจรอุ้มพวกอินฟูสายโจรอะไรต่างๆเยอะแยะ มากมายทำผิดมันญาติโอ้โหกล่าวหาผมเนี่ยผมฟ้องไปเรียบร้อยแล้วคู่กรณีผม เป็นคนใหญ่คนโตในวงการสื่อคนหนึ่ง นะครับแล้วเมื่อวานนี้เขาก็เอาหมายศาลที่ผมได้ฟ้องนะเอาไปเอาไปเอาไปพูดในในการไลฟ์สดของเขา นะแล้วก็กล่าวหาว่าผมเนี่ยฟ้องแก้เกี้ยวอ่านคำฟ้องและดูแลตลกขบขันเขาชนะแน่นอน นะครับก็ไม่เป็นไรครับ นะท่านจะรู้ได้ไงว่าท่านจะชนะคดีผมศาลยังไม่เริ่มกระบวนการไต่สวนเลย นะคนเราก็อย่าไปมั่นใจอะไรเยอะ นะครับ เชื่อผมเนี่ยอย่ามั่นใจอะไรเยอะ นะ คนเรานะครับไม่ว่าคุณจะใหญ่ในโซเชียลใหญ่ในวงการสื่อหรือวงการแล้วแต่เนี่ยผมว่าคุณไม่ใหญ่กว่าศาลศาลคือที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน แล้วก็เป็นเวทีที่ผมถนัดเพราะผมประกอบอาชีพ ทนายความเนี่ยมานานสามสิบเก้าปีปีปีหน้าก็สี่สิบปีแล้ว นะครับ ศาลเนี่ยนะครับให้ความเป็นธรรมกับทุกคนไม่ว่าคุณจะใหญ่จะเล็กคุณจะเป็นสื่อเป็นทนายเป็นทนายเป็นอะไรต่างศาลให้ความเป็นธรรมคุณรู้ได้ไงว่าคุณจะชนะผมแน่นอน นะครับ นะและผมไม่มีการฟ้องแก้เกี้ยวและไม่มีการไปตกลงนอกรอบอะไรกับคุณอย่างที่คุณคิด นะครับ ผมใช้สิทธิ์ทางศาล และผมจะไม่เสียเวลามานั่งตอบโต้อะไรกับคุณหรอก นะนะครับไม่ไม่เป็นไรนะฮะคุณอาจจะชนะผมทางโซเชียล มีทัวร์มาลงผมหรืออะไรต่างผมก็ลบทิ้งไป นะไม่ได้ฟ้องร้องอะไรใครก็ใครเข้ามาด่าทอหยาบคายก็บล็อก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  เพราะว่าแอดมินมีหลายคนก็คอยบล็อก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  อันไหนถ้าไม่รุนแรงก็ซ่อน นะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมฟ้องคู่กรณีผมที่เป็นสื่อนะครับที่หมิ่นประมาทผมก็คือหนึ่งด่าผมเป็นทนายไร้จรรยาบรรณ อ่าเป็นโจรมาเป็นทนายนะเป็นทนายที่อุ้มโจรนะอ่าทนายโจรกับอ่าเขาเรียกอะไรทนายโจรที่เป็นผู้ต้องหากับทนายที่จะมาโจรที่มาเป็นทนายกับทนายนะครับอัดถั่วดำนะครับตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้นะ สนับสนุนพวกล้มเจ้า คุณคิดว่าสิ่งที่เขากล่าวหาผมเนี่ย มีความผิดฐานหมิ่นประมาทไหมนะครับพี่น้องประชาชนที่เคารพผมก็ฟ้องไปแค่นั้นแหละ นะครับส่วนการใครจะมีความผิดหรือไม่อยู่ที่ดุลพินิจของศาล นะครับ นะ ใครจะบอกว่าชนะแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมมั่นใจนะแล้วก็ไลฟ์สดไปนั่งหัวเราะ <laughs> นะครับไม่เป็นไรครับ ผมรับได้ครับ นะขึ้นศาลมันเป็นเวทีที่ถนัดของคนที่ประกอบอาชีพด้านกฎหมายเป็นเวทีที่ถนัด นะครับถ้าผมไม่มั่นใจไม่ ไม่เสียหายก็คงไม่ฟ้องหรอก นะส่วนคู่กรณีผมจะไปฟ้องศาลไหนก็ไม่เป็นไรครับ ต่างคนต่างใช้สิทธิ์กันไปแต่อย่ามั่นใจเยอะ การขึ้นศาลเนี่ยอย่ามั่นใจเยอะผมเนี่ย ฟ้องคนอื่นหลายคนก็แพ้ก็เยอะ นะนะครับชนะก็เยอะแพ้ก็เยอะมันไม่มีอะไรแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลเพราะฉะนั้นคู่กรณีผมนะครับ อย่ามั่นใจมาก เผื่อใจไว้บ้าง นะครับอย่ามั่นใจไว้มากอย่ามั่นใจมาก นะเผื่อใจไว้บ้างนะครับผมไม่อยากเอ่ยชื่อใครนะคู่กรณีผมนะ ที่ผ่านมา หลายคนมีความมั่นใจมากๆนะก็ต้องติดคุกติดตารางกันเยอะแยะท่านอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษในการแถลงข่าวเมื่อหลายปีพูดถึงท่านรองนายกสุเทพ นะครับเรื่องเรื่องไอ้ไอ้สร้างโรงพักโกง ก็ติดคุกนะ นะครับเพราะฉะนั้น เผื่อใจกันไว้บ้าง ผมเองเนี่ยฟ้องร้องคู่กรณีผมเรื่องหมิ่นประมาทผมเนี่ยสิบเอ็ดกรรมกรรมละสองปีคูณไป ผมไม่ได้มั่นใจว่าผมจะแพ้หรือชนะแต่ว่าเป็นการใช้สิทธิทางศาล ซึ่งทุกคนมีสิทธิ์ใช้สิทธิทางศาลโดยสุจริตเราหยุดแล้ว ท่านยังไม่หยุดนะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการมีสตินะครับที่อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าเราต้องมีสติ แล้วเราก็มีสตังค์ผมก็มีสติแล้วก็มีสตังค์เพราะฉะนั้นผมไม่มีความทุกข์ใครจะด่าทอก็ด่าไป นะครับ นะอย่างที่ผมบอกอะถ้าไม่เป็นความจริงก็เฉยๆไปไม่ต้องไปตอบโต้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยโอ้โหกล่าวหาผมเรื่องนั้นเรื่องนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เราไม่ต้องไปตอบโต้เพราะเราไม่ได้ทำแบบที่เขากล่าวหากล่าวหา เข้าใจนะครับ นะในเมื่อเราไม่ได้ทำเราก็ปล่อยไปวางเฉยนะครับ แต่ถ้าเกิดอันไหนที่เราทำแล้วมันไม่ดีอ่าเราก็เอามาแล้วปรับปรุงทุกวันนี้ผมก็เอาสิ่งที่เขาด่าทอไม่ว่าทางดีทางลบ นะ นะครับเราก็ฟังฟังแล้วเอออันนี้เราปรับปรุงนะเอาเราก็มาแก้ไขเพื่อปรับปรุงนะ นะครับนะปรับปรุงเพื่ออะไรครับตัวเราเอง นะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อใครอันไหนเขาด่าทอมาใส่ร้ายมาเยอะแยะมากมายเลยโอ้โหเยอะแยะทุกวันนี้โอ้ใส่ร้ายผมเยอะแยะขี้เกียจพูดนะ เราไม่ได้ทำก็วางเฉยอันไหนไม่ดีปรับปรุงสองอย่างถ้าไม่ได้ทำก็เฉยถ้าถ้าถ้าอะไรที่เขาแนะนำมาแล้วมีประโยชน์ก็ปรับปรุง นะครับในการประพฤติปฏิบัติตนก็แค่นี้ นะ ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ทุกวันนี้นะครับความสุขอยู่ที่ใจ ถ้าใจท่านสุขใจท่านสงบ ท่านไม่ต้องแคร์คำพูดใครไม่ต้องเอาตัวไปเปรียบเทียบกับใครบางคนก็ นะเอาเอาผมไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ นะก็โดยมีความเข้าใจว่าผมน่าจะทุกข์ร้อนใจความจริงไม่ใช่หรอกครับ คนที่ด่าทอผมทุกวันคนที่โพสต์ถึงผมในทางร้ายทุกวันมีแต่ความทุกข์ครับ พระท่านสอนนะครับ แค่เราหงุดหงิดก็มีความทุกข์แล้ว นะครับพี่น้องครับพี่น้องอยู่บ้านทะเลาะกับเมียทะเลาะกับลูก ทะเลาะกับผัวนะครับแค่หงุดหงิดก็มีความทุกข์แล้วครับ มีความทุกข์แล้วครับ ดังนั้นอย่าหงุดหงิด ดังนั้นอย่าโกรธ โกรธก็มีความทุกข์ นะครับยิ่งไปไปแสดงความคิดเห็นไปโพสต์ด่าเขาไปไลฟ์สดด่าเขายิ่งทุกข์ใหญ่นะครับ จัดรายการไลฟ์สดไปก็ทุกข์ไปทุกข์ไปมันมีแต่ความทุกข์ครับ ยิ่งมีคดีความไปไงยิ่งมีความทุกข์ใหญ่เลยท่านไม่อาจทราบได้ว่าวันข้างหน้า ท่านจะชนะคดีไม่ว่าท่านจะเป็นโจทก์หรือจำเลย นะครับ อธิบดีท่านหนึ่ง นะครับไปแถลงข่าว นะครับอธิบดีท่านหนึ่งนะครับไปแถลงข่าวผมเอามาโพสต์ไว้ที่ Facebook กับท่านลองไปดู นะครับ ไปแถลงข่าวนะครับเดี๋ยวก่อนนะ เอ่อเมื่อ นะครับ นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับสักครู่นะเดี๋ยวผมดูนะ ไปแถลงข่าวเมื่อหลายปีผ่านมานะครับอ่าเป็นอธิบดีอ่านะครับ อ่ากรมกรมหนึ่งนะบอกเลยก็ได้ไหมกรมไหนนะ นะครับเอ่อนะครับเดี๋ยวสักครู่นะ อ่าอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านหนึ่ง นะครับปัจจุบันท่านติดคุกติดตารางไปแล้ว ท่านไปแถลงข่าว นะครับเกี่ยวกับรองนายกท่านหนึ่ง ในสมัยนั้นเมื่อหลายปีมาแล้วก็ปรากฏ นะไปกล่าวหาไปอะไรต่างๆเขาว่าเขาทุจริตอะไรทำนองเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องคดีโรงพักของรองนายก ท่านหนึ่งผมไม่ต้องไปเอ่ยชื่อท่าน ก็ปรากฏว่า นะครับพอถึงศาลฎีกาศาลศาลฎีกาพิพากษาจำคุก ไม่รอการลงโทษ ดังนั้นบอกแล้วไม่มีอะไรแน่นอนครับท่านเป็นถึงอดีตท่านเป็นถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเมื่อหลายปีมาแล้ว นะครับนานแล้วครับ เนี่ยอธิบดีท่านเนี้ย กรมสอบสวนคดีพิเศษท่านหนึ่งในอดีต มินสุเทพเทือกสุบรรณเป็นรองนายกกล่าวหาโกงสร้างโรงพักสามร้อยเก้าสิบหกแห่ง สุดท้ายคุณสุเทพก็ไม่มีความผิด นะครับ อธิบดีท่านนี้ก็เลยมีความผิดจริงก็ต้องติดคุกติดตารางเพราะไปแถลงข่าวนะครับนะต้องระวัง นะครับต้องระวังนะครับการแถลงข่าวเนี่ยนะครับนะเพราะว่าอะไรเวลาใครมาแจ้งความเนี่ยเราก็เป็นไงเราก็อยากจะพูดถึงเรื่องความคืบหน้าของงานแต่พูดไปพูดมามันลักษณะเป็นการกล่าวหาเขา เราก็ต้องมาติดคุก เข้าใจไหมครับอันนี้ฝากไว้ไม่มีอะไรแน่นอนอย่ามั่นใจนะครับ อย่ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคดีท่านชนะแน่ของผมเองเป็นโจทก์ ไปฟ้องคนอื่นก็แพ้ก็เยอะ ชนะก็มี มีทั้งแพ้และชนะ ดังนั้นไม่มีอะไรแน่นอนเมื่อคดีไปถึงศาลเพราะศาลท่านต้องฟังความสองข้าง ไม่ได้ฟังความข้างเดียว นะครับฟังทั้งสองข้าง นะครับพี่น้องเชื่อผมนะฮะนะครับ แล้วก็คำสอนของพุทธทาสภิกขุกล่าวไว้ว่า ไม่มีใครเล่าความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟัง ดังนั้นเราจึงไม่ควรฟังความข้างเดียวแม้กระทั่งฟ้าฝนก็ถูกด่าเป็นประจำ พุทธทาสภิกขุ อืมสาธุ นะครับ ผมขออนุญาตนะเอาคำสอนพุทธทาสภิกขุซึ่งเพจอีจันเขาลงไว้เราก็เอามานำเสนอเพราะว่า เป็นคำสอนพุทธทาสภิกขุซึ่งผมเคารพนับถือท่านมาก เพราะท่านเป็นพระที่เน้นแก่นธรรมะ นะครับดังนั้นการเป็นตำรวจในการแถลงข่าวนะครับท่านฟังความฝ่ายเดียวฟังจากใครฮะคนที่มาแจ้งความแต่ท่านยังไม่ได้ฟังจากผู้ต้องหาผู้ต้องหาบางคนก็อยู่ในคุก บางคนก็ไม่มีโอกาสพูด เพราะว่ายังไม่ได้รับหมายเรียกหมายจับเพราะฉะนั้นการแถลงข่าวของท่านท่านต้องระมัดระวัง นะครับต้องระมัดระวัง นะอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เพื่อนผม เมื่อวานเจอที่ศาลอาญาเขาก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทหลายคดีเมื่อวานนี้เจอท่านสวคนดังฟ้องก็เจออัจฉริยะผมก็ให้กำลังใจเพื่อน นะและได้มีโอกาสคุยกับทนายความของท่านสวที่ฟ้องอัจฉริยะ ก็เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์การแถลงข่าวอะไรเนี่ย นะครับผมก็ให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าทนายท่านสวผมก็รู้จัก นะอัจฉริยะก็เพื่อนผม นะอัจฉริยะเนี่ยเมื่อวานก่อนเนี่ยเขาไลฟ์สดเขาพูดถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมนั่งฟังอัจฉริยะไลฟ์สดทาง YouTube เขาบอกว่า นะเขาเป็นห่วงตำรวจอินฟูนโยบายของท่านผบ.ตรคนปัจจุบันท่านพลตำรวจเอกท่านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร นะท่านผบ.ต่ายเนี่ยท่านหวังดีต่อพี่น้องประชาชน